สวัสดีครับ ก็ วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องใบของต้นทุเรียนนะใบของต้นทุเรียนนะครับ พอดีมี ทางบ้านถามมานะครับว่า ต้นทุเรียนพอมีการแตก ยอดอ่อนออกมาแล้ว ใบเก่าเหลืองใบเก่า เหลืองนะครับใบเก่าหลุดร่วงนะครับ ก็ จะอธิบายรอบใบอย่างนี้นะครับคือผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะก็คือรอบใบของทุเรียนก็คือ เขาจะสะสมอาหารก่อนนะครับสะสมอาหารในใบนะใบเขาก็จะเขียวเข้มนะครับ สังเกตที่ใบนี้ครับเบอร์ใบจะใหญ่นะข้อใบมันก็จะหนาจะเขียวเข้มนะครับเสร็จแล้ว เมื่อสะสมอาหารได้เต็มที่แล้วเนี่ยเขาก็จะเดินระบบรากนะครับก็คือเขาจะเดินรากไปก่อนนะระบบรากนะครับถ้าระบบรากที่ดีนะครับกิ่งเขาจะแตกกิ่งใหม่ออกมายาวนะ ยิ่งกิ่งมันยาวเท่าไหร่นะครับรากมันก็จะไปรัศมีเท่านั้นนะครับก็คือประมาณปลายใบอยู่ประมาณนี้นะครับระบบรากเขาก็จะอยู่ประมาณนี้อย่างนั้นเองนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็คือพอสะสมอาหารได้ เต็มที่แล้วเขาก็จะเดินระบบรากนะครับพอรากเขาเดินแล้วเขาก็จะแตกใบอ่อนออกมานะก็คือราก ง่ายๆอย่างนี้นะครับก็คือราก ใบอ่อนเนี่ย ตัวกิ่งเนี่ยแตกออกมายาวเท่าไหร่นะครับแสดงว่าระบบรากเขาก็เดินออกไปยาวประมาณนั้นนะยาวเท่านั้นนะครับก็คืออันนี้แตกออกมาประมาณเกือบหนึ่งคืบนะครับความยาวออกมาเกือบหนึ่งคืบแสดงว่าระบบรากเขาก็เดินออกไปประมาณ1คืบเช่นกันนะครับก็คือปลายมันอยู่ตรงไหนนะครับรากก็อยู่ตรงนั้นนะ ถ้าสมมุติว่าต้นทุเรียนของเราเนี่ยแตกยอดออกมาแล้วมันสั้นนะครับ ตัวกิ่งเนี่ยตัวที่แตกยอดออกมาเนี่ยมันสั้นๆใบเล็กๆนะครับแสดงว่าระบบรากเขายังเดินไม่ดีเท่าไหร่นะอาจจะมาจากการสะสมอาหารที่ไม่เพียงพอนะครับหรือระบบรากเสียนะก็เป็นไปได้นะครับ ระบบรากเสียก็อาจจะมาจากสภาพดินนะครับค่า pH ของดินนะครับหรือ น้ำนะครับความชื้นในดินนะครับเยอะเกินไปหรือเปล่าทำให้รากเขา เน่ารากเขาเสียนะครับน้ำมันแฉะเกินไปไหมหรือค่า pH นะครับค่า pH ของดินนะครับมันเป็นกรดมากไปหรือเปล่าเราใส่ปุ๋ยมากไปไหมนะครับพอใส่ปุ๋ยมากเนี่ยดินมันอาจจะเป็นกรดได้นะเราก็ต้องทำการปรับปรุงดินโดยการอาจจะใช้โดโลไมต์นะครับในการปรับปรุงดินนะใช้ฮิวมิกพวกนั้นนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะเกินนะมันก็จะทำให้ดินเราเสียได้นะครับ ระบบรากมันก็อาจจะเดินไม่ดีเท่าไหร่นะครับหรือว่าอาจจะเกิดจากระบบน้ำไม่พอนะครับในช่วงหน้าแล้งนะ คือทุเรียนเนี่ยเขาก็ต้องการใช้น้ำนะครับคือน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยหลักๆเลยนะในทำการให้เขา ในการ กินอาหารของเขานะครับในการดูดสารอาหารของเขานะถ้า น้ำมันไม่พอนะครับ ดินมันแห้งเกินนะครับ การ กินอาหารของเขามันก็น้อยลงนะครับ พอกินน้อยลงการสะสมอาหารของเขาก็น้อยลงนะครับ การเดินรากก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะฉะนั้น ปัจจัยมันมาจากทาง รากนะครับเป็นหลักนะ ผมเน้นให้เน้นทางดินนะครับเป็นหลักนะครับ ก็คือการบำรุงดินนะอาจจะมีถ้าให้ดีก็คืออาจจะมีเครื่องวัด pH ของดินนะครับ ก็จะดีมากนะครับ เราก็ควรปรับดินไปด้วยนะครับ ถ้าค่า pH มันปรับเปลี่ยนนะค่า pH อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ ค่า pH ที่เหมาะกับการปลูกต้นทุเรียนก็คือ ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ คือเป็นกรดอ่อนๆนะครับ ถ้าเป็นด่าง ถ้าดินเป็นด่างเนี่ย ทุเรียนเขาจะไม่ชอบเลยนะ มันจะการเจริญเติบโตเขาจะหยุดชะงัก เขาจะโตช้านั่นเองนะครับ เขาจะโตช้า ดินเป็นด่างก็คือดินที่มีค่า pH มากกว่า 7 ขึ้นไปนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นอย่างที่ผมเจอเยอะๆเนี่ยอาจจะเป็นดินทรายเนี่ย จะเป็นด่างเยอะนะครับ ดินทรายเนี่ยหรือดินร่วนปนทรายเนี่ยก็จะออกจะเป็นด่างซะเยอะนะครับ ส่วนการปรับปรุงดินด่างเนี่ยคือต้องใช้ปุ๋ยที่มีกำมะถันนะ ที่มีกำมะถันเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยปุ๋ยเคมีเนี่ยมีการผสมกำมะถันมาแล้วนะครับ ก็มีตัวนั้นก็ใช้ในการปรับปรุงดินเป็นด่างได้นะ หรือพวกน้ำหมักผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวๆนะครับ ก็สามารถปรับปรุงดิน ด่างได้นะ ต้องทางที่ดีก็คือต้องวัด ดินในค่า pH ดินในแปลงของท่านด้วยนะครับ ก็ จะทำให้การกินอาหารของต้นทุเรียนเนี่ยดีนะครับ การแตก ยอดใหม่มันก็จะยาวนะครับ ใบมันก็จะใหญ่นะครับทำให้การเจริญเติบโตของต้นเนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือความชื้นในดินนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะ การลดน้ำนะครับ จะดูยังไงว่าลดน้ำแบบไหนที่มันเหมาะสมนะครับ ก็คือต้องดูที่ดินของท่านนะครับ ลดน้ำ1วันแล้วอาจจะเว้นไปสักวันหนึ่งก็ลองมาขุดดินดูนะครับ ว่าดินมันมีความชื้นอยู่หรือเปล่า การขุดดินก็คือขุดลงสักไปประมาณสักนิ้วหนึ่งไอ้สักประมาณเกือบคืบหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะดูว่าดินมันมีความชื้นไหมถ้าผิวดินมันแห้ง ถ้ามันแห้งแค่ผิวเนี่ย มันก็ไม่ค่อยส่งผลกับต้นทุเรียนเท่าไหร่นะ บางดินบางพื้นที่เนี่ย เว้น2วันไปแล้วนะครับ ก็ยังมีความชื้นอยู่อย่างของผมเองนะของผมเองก็คือวันเว้นวันนะครับ เพราะว่าดินของผมมันเป็นดินร่วนปนทรายนะครับมันหนักไปทางทรายนะเพราะฉะนั้น การระบายน้ำมันจะระบายได้ดีนะครับ ก็คือมันจะไม่มีโอกาสคือไม่มีโอกาสรากเน่าได้เลยนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยไม่มีน้ำขังแน่นอนนะครับ มันเป็นดินร่วนปนทรายมันระบายน้ำได้ดีมากนะครับ การแตกยอดนะ ก็ ให้เน้นที่ดินนะครับ ดินเป็นหลักนะครับ ดินเป็นหลักก็คือถ้าดินมันดีแล้วเนี่ย การกินอาหารของเขาก็จะดีนะครับ ครับ ทีนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องใบของต้นทุเรียนนะ ผมก็เคยมีทำคลิปไปนะครับ เรื่องใบของต้นทุเรียนนะครับ ก็คือว่าให้เราสังเกตที่ใบอ่อนนะครับ ให้เราสังเกตที่ใบอ่อนนะครับ ว่าการอาหารของเขาเนี่ยการกินอาหารของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็คือถ้าใบอ่อนของเขาออกมานะครับ และใบมันเล็กกว่าใบเก่าเนี่ยคือใบชุดนี้นะมันจะเล็กกว่าใบเก่าใบแก่เนี่ยนะครับ ใบแก่ของเขาเนี่ยถ้าใบอ่อนมันเล็กกว่าใบเก่านะครับ แสดงว่าอาหารเขายังไม่พอนะอาหารเขายังไม่พอเราอาจจะเพิ่มปุ๋ย ให้เขาก็ได้นะครับ คือปกติอาจจะใส่ ปกติใส่ต้นขนาดนี้ผมใส่2ช้อนโต๊ะนะอาจจะเพิ่มเป็น3ช้อนโต๊ะนะครับ ก็ลองดูใบก่อนนะครับ แต่ถ้าใบเก่ามันใบใหม่มันออกมาแล้วมันโตกว่าใบชุดเก่าเนี่ยมันใหญ่กว่าใบชุดเก่าเนี่ยแสดงว่าอาหารเขาเพียงพอแล้วนะก็คือเราก็ใส่เท่าเดิมนะครับ แล้วก็ การที่จะทำให้ใบมันเขียวเข้มนะครับ ก็คือมาจากธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมพวกนั้นนะครับ อย่างพวกแมกนีเซียมนะครับ พวกสังกะสีแคลเซียมโบรอนอะไรโมลิบดีนัมอะไรนะครับ มันมีหลายอย่างนะ ผมก็เลยใช้ตัวขี้ค้างคาว 633 นะครับ เพราะว่าในตัวขี้ค้างคาว 633 เนี่ยเขาจะมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมอยู่ด้วยนะ ผมก็จะใช้สลับกับเคมีนะ อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้ใบเขาเขียวนะครับ แต่ถ้า เราใช้ 633 ไปแล้วนะครับ ใบเขาก็ยังเหลืองอยู่แสดงว่าโอ้โหเขาขาดเยอะนะ เราอาจจะต้องฉีดพ่นให้ทางใบนะครับก็คือ ให้ เป็นการเร่งด่วนนะคือทางใบเนี่ยเหมือนฉีดเข้าเส้นเลือดนะครับ อย่างทางดินเนี่ยก็เหมือนเรากินข้าวปกติ กินอาหารปกตินะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่พอแล้ว อาการใบมันก็ยังเหลืองอยู่เราก็ต้องฉีดพ่นให้ทางใบนะครับแต่จริง ๆ แล้วเนี่ย ผมจะเน้นทางดินเป็นหลักนะของผมอ่ะผมจะเน้นทางดินเป็นหลัก ผมไม่อยากให้เน้นทางใบนะครับ คือทางใบมันเป็นการแก้แล้วนะครับ การแก้แล้วนะครับ ก็คือเราต้องกันไว้ก่อนแก้ดีกว่านะครับ กันไว้ก็คือเราใส่อาหารให้มันครบในดินของเรานะ ของผมเนี่ยผมอาจจะใช้ แร่ธาตุรวมนะครับ67 ชนิดนะที่ผมมีอยู่นะ ผมก็อาจจะใช้ตัวแร่ธาตุรวมเพื่อ เสริมดินด้วยนะครับ ทีนี้พอทุเรียนมีการแตกใบอ่อนเนี่ยมันก็จะทิ้งใบเก่าไปได้เช่นกันนะครับ อย่างเห็นไหมอย่างเห็นต้นของผมต้นนี้ใช่ไหมครับ สังเกตดูว่ามันก็จะมีใบเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ ใบเก่ามันก็จะเหลืองอย่างนี้นะใบแสดงว่าใบเหลืองอย่างนี้นะครับ ใบเหลืองทั้งใบนะ แสดงว่าใบมันเก่านะครับเขาจะเตรียมจะทิ้งใบแล้วนะ ก็คือไม่ใช่ใบที่ เสียมาจากโรคนะครับ ถ้าใบที่เสียมาจากโรคเนี่ยมันจะไม่เหลืองทั้งใบนะครับ มันอาจจะมีอาการใบไหม้พวกนั้นนะใบไหม้ใบเหลืองนะครับ นั่นคืออาการที่เขาเป็นโรคนะ แต่ว่าถ้าใบเหลืองทั้งใบอย่างเงี้ยคือมันเป็นใบเก่านะครับเขาเตรียมที่จะทิ้งใบเก่าอย่างนี้นะ เขามันก็มีบ้างนะครับ มันก็ร่วงไปนะครับ ใบเก่านะครับ ถ้าเป็นใบเก่าอย่างต้นนี้มันสมบูรณ์ดีนะ มันไม่มีโรคอะไรนะครับ ผมก็ไม่ได้เก็บใบเก่าทิ้งนะ คือเขาร่วงไว้ใต้ต้น ผมก็อาจจะเขี่ยออกนอกรัศมีโคนต้นนะครับ ผมก็ไม่ได้เก็บไปทิ้งนะ แต่ถ้าเป็นใบเก่าที่มันเป็นโรคนะครับ มันมีรอยไหม้นะครับ มันมีรอยไหม้ มันมีจุด มันมีรอยจุดนะครับ มันมีรอยไหม้เยอะนะครับ อย่างนั้นใบเก่าเป็นโรคเราก็ควรที่จะเก็บ ทิ้งนะ เก็บไปทำลายนอกแปลงเลยนะครับ มันก็จะมีการทิ้งใบเก่าบ้างนะครับ แต่ว่าไม่เยอะนะอย่างต้นนี้เห็นไหมมันแตกยอดออกมายาวนะครับ ใบเก่ามันก็ร่วงไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าใบมันแตกยอดออกมาแล้วมันทิ้งใบเก่าเยอะเนี่ยแสดงว่า มันใช้อาหารในการ สร้างลำต้นเนี่ยเยอะนะครับ แสดงว่าอาหารเราก็ยังอาจจะยังไม่พอนะ เราก็ต้องเพิ่มอาหารให้กับเขาไปด้วยนะครับ ก็ดูด้วยนะ แต่ของผมเนี่ยจากที่ผมสังเกตมานะ ถ้าต้นไหนที่ มันแตกยอดออกมายาวนะครับ ใบเก่าเขาจะทิ้งน้อยนะครับ คือ ใบเก่าเนี่ยจะร่วงน้อยมากนะครับ ถ้ายอดมันยาวใบมันใหญ่นะ การสะสมอาหารมันดีนะครับ ข้อใบมันดีนะ มันก็ ใบเก่ามันก็จะทิ้งน้อยนะครับ จะทิ้งไม่ค่อยเยอะนะครับ อย่างนี้ใบเก่านะครับเห็นไหม ใบเก่านะครับ ใบมันก็จะเหลืองๆอย่างนี้นะครับอย่างนี้คือเป็นใบเก่าเขานะเขาทิ้งใบเก่านะครับ มันไม่ได้เป็นโรคอะไรนะ แต่ถ้าเป็นใบไหม้ใบที่มีพวกเชื้อราพวกนั้นนะเราก็ควรที่จะเก็บทิ้งนะครับ มันก็จะ เดี๋ยวมันก็จะลงทางดินนะรากเขาก็จะกินตัวเชื้อราตัวสปอร์เชื้อราขึ้นไปต้นมันก็จะเป็นโรคได้อีกนะครับ ก็ให้สังเกตให้มันสังเกตต้นทุเรียนของเรานะครับ ทุเรียน ผมเคยลองมาแล้วนะครับ ปลูกทิ้งปลูกขว้างทุเรียนไม่ได้ผลนะครับ <laughs> ต้องดูแลนะครับ ทุเรียนต้องดูแลต้องใช้เวลากับเขาหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องสำคัญนะที่ผมเน้นย้ำไปบ่อยๆนะครับ เรื่องเชื้อรานะ เรื่องแมลงเนี่ยแมลงมันไม่ทำให้ต้นทุเรียนตายนะครับ แต่เชื้อราเนี่ย เชื้อราพวกนี้มันทำให้ต้นทุเรียนเราต้นทุเรียนเล็กเราตายได้ง่ายนะครับ กว่าพวกโรคแมลงนะ เพราะฉะนั้นมันตรวจดูเรื่องเชื้อรานะครับเชื้อรามันก็จะมีเยอะนะ ก็ลองไปดูนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้นะ มันมีหลายๆตัวนะครับ มันมีหลายๆเชื้ออาการมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ แนะนำก็คือกันไว้นะครับ กันไว้มันจะดีกว่าแก้นะ อย่างของผมเองผมก็จะใช้ทั้งเคมีทั้งอินทรีย์นะครับ กันไว้เลยนะครับไตรโคเดอร์มานะครับ ผมก็ใช้นะ พวกยาเคมีอย่างเฮกซาโคนาโซนนะครับพ่นป้องกันไว้นะครับคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ผมก็มีนะฉีดไปบ้างนะครับ ถ้ามันเจออาการนะ ป้องกันกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ต้นทุเรียนนะครับ มาแก้ตามหลังเนี่ย ที่ผมเจอส่วนมากนะที่หลายๆ ท่านหลาย ๆ อาจารย์เขาพูดมานะครับ ถ้าเรื่องโรคเรื่องเชื้อราเนี่ยส่วนมากแล้วจะตายนะครับ ถอนทิ้งอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้ากันไว้ก่อนก็จะดีกว่านะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ